สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในระบบบัญชีรายชื่อนะครับคนจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิ ขออนุญาตที่จะมีส่วนร่วมในการอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีความจำเป็นที่ จะต้องลุกขึ้นมาพูดแม้ว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้สสนี่นะครับจะไม่มีส่วนในการที่จะไป ได้ประโยชน์ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม แต่งบประมาณมีความจำเป็น งบประมาณมีความจำเป็นที่จะใช้ขับเคลื่อนประเทศให้ได้ไปได้ ให้เดินหน้าไปได้ ผมได้ยินนักการเมือง ท่านหนึ่งพูด เมื่อไม่กี่วันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บอกว่างบประมาณฉบับนี้ คือขอทานเลี้ยงวันเกิด เป็นคำพูดที่ทำให้ผมอยากพูด ในร่างพระบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ ผมถือว่าประเทศเรานี่ยังโชคดี ประเทศเรายังมีศักยภาพ เพียงแต่ว่าคนที่บริหารจะเก่งหรือไม่เก่งก็แล้วแต่ มันก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะ ผม ถือว่า ท่านนายก ก็เป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเท ไม่ได้มาชื่นชมหรอกครับแต่ผมเห็นว่าท่านก็ได้คะแนนความพยายามระดับหนึ่งอยู่ ผมไม่คิดว่าสสนี่ จะต้องมาพูดหยาบ แล้วมาด่าแล้วคนจะชื่นชอบ แล้วก็ไม่มาผมก็ไม่มีหน้าที่มาชมใคร แต่ผมอยากจะเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าในฐานะที่ อยู่ในสภามาเข้าปีที่ 4 วันนี้คาดการณ์ถึงแม้ว่าตาม รัฐธรรมนูญถ้าไม่มีงบประมาณปี 66 ก็ใช้งบประมาณเดิมได้ก็จริงอยู่ แต่มันเกี่ยวข้องกับเงินที่จะต้องให้ค่าการเงินที่ผูกพัน เงินอสมเงิน ต่างๆที่จะทำให้ประเทศชาติมันไปได้ ท่านประธานต้องเข้าใจนะครับว่า ความโชคไม่ดีของรัฐบาลนี้คือ โควิดเนี่ย2 ปีซ้อนๆโควิด2 ปีซ้อนๆเนี่ย จะเก่งหรือไม่เก่งจะให้คะแนนหรือไม่ให้คะแนนแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้น จริงอยู่ครับ คนพูดได้ ว่าไม่เก่ง แต่ความสุจริตในการทำให้บ้านเมืองความทุจริต ในนโยบายกับความเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยคะแนนใน ซื่อสัตย์ทำงานให้บ้านเมืองก็ยังดีกว่าคะแนนทุจริต เพราะฉะนั้นวันนี้จะขออนุญาตที่แสดงความคิดเห็น ต่องบประมาณผมแลเห็นว่างบประมาณฉบับนี้มีข้อควรติง ปีนี้เราขาดดุลอีก เยอะ เราเก็บภาษีได้น้อย 3.185 ล้านล้าน ก็เยอะเพิ่มมา 85,000 ล้าน ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมเป็นคนบ้านนอกครับ ผมกลับบ้านนอกทุก วันศุกร์ รัฐบาลนี้จะชั่วเร็วแต่ถนนจากกรุงเทพไปอีสาน มิตรภาพไปสาย202ไป204ผ่านบุรีรัมย์วกเข้าบ้านผมผ่านศรีสะเกษเนี่ยเมื่อวานก็ขับมา ดีขึ้น ถนนดีขึ้นมันมีผลยังไงครับ ถนนดีขึ้นมันมีผลต่อการเคลื่อนย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ต่างจังหวัด วันก่อนไป เปิดศูนย์ของเพื่อนพี่ชายที่ กบินทร์บุรีผ่านบ้านท่านประธานเห็นชื่อ ตึกท่านประธานยังคิดถึงหน้าท่านประธานเลย ถนนดีขึ้นครับ ด้วยความเคารพครับว่า บางทีเราจะพูดอะไรนี่พูดให้ประเทศชาติคนในชาติเสียกำลังใจไม่ได้ ต้นทุนของเรามีครับ งบประมาณปีนี้นะครับ เอกสารของสภานี่เขียนได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้อง หยิบจุดที่จะเป็นประโยชน์ให้คนมาคิดแค่นั้นเอง ศักยภาพของประเทศไทยต้นทุนทางธรรมชาติ ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เพียงให้ดีครับ การท่องเที่ยวก็ดีการท่องเที่ยวเมืองรองก็ดี ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่นักการเมืองที่ผ่านประสบการณ์แต่ผมเป็นคนบ้านนอกที่เห็นว่า ตอนนี้นะครับ ความเจริญเติบโตเรากำลังดีขึ้นยกตัวอย่างครับ ท่านจะเห็นเลยครับว่าต่างจังหวัดทุกวันนี้คนไปอยู่เยอะ ผมจึงจะขออภิปราย ในเวลาที่ผมขอท่านเนี่ยครับ10 นาทีนี่ตอนแรกจะให้ผมไป2 ทุ่มกลับไปกลับมาเจอข่าว เจอกระลงชาติพอดีก็ไม่เป็นไรครับ งบประมาณฉบับนี้ครับยังมีข้อที่ต้องท้วงติงและอยากจะให้แก้ในข้างหน้าคือ ท่านยังให้ ความเจริญกระจุกอยู่ที่กรุงเทพ ของผู้ว่าชัชชาติที่เพิ่งรับรองไปเนี่ย ผมพูดทุกครั้งผมพูดเสมอ ผมอยากเห็นมอเตอร์เวย์โคราชเปิดที่มีเพื่อนสมาชิกพูดยังไม่จบเนี่ยผมเป็นการคมนาคมผมก็สะท้อนใจทำไมไม่มีงบประมาณในปี66เพื่อเปิดได้ผมจะได้ขับง่ายพี่น้องผมจะได้ไปอยู่ต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพเฉพาะที่จำเป็นท่านประธานครับ ท่านรู้ไหมครับว่าตัวเลขเนี่ย ในงบกระจุกของกรุงเทพนี่นะครับ มองในแง่กลุ่มจังหวัดนี่ 68.9% ครับ อีกที่อื่นนี่เพียง จังหวัดอื่นนะครับ76จังหวัดนี่ 31.18% เท่านั้น กรุงเทพนี่รวมชลบุรีนะครับ EEC นี่ผมก็เคยพูดในยติหรือใน วาระที่เข้าว่าถ้าคุณเอาแต่ความเจริญมาอยู่กรุงเทพเนี่ย มันแก้ปัญหายากเพราะฉะนั้นผมจึงอยากเรียนว่าถ้าท่านจะให้ถูกช่องถูกตัวแล้วก็สอดคล้องสถานการณ์แล้วก็รัฐบาลจะได้รับคำชมเนี่ยท่านต้องให้งบไปกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ก็ดี เทศบาลก็ดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดี ท่านต้องใส่เขาให้เยอะครับ ตอนนี้นะครับท่านดูเลยครับตัวเลขทั้งหมดนี่กรุงเทพเป็นหลักถามว่าผมอยู่กรุงเทพไม่อิจฉาไม่อิจฉาผมก็อยู่กรุงเทพ ตั้งแต่เรียนจบรามมานี่ก็40 ปี30 ปีครับแต่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกท่านต้องอัดงบไปที่ต่างจังหวัดให้คนต่างจังหวัดอยู่ดีกินดี ท่านประธานรู้ไหมครับอัตราของเงินงบประมาณด้านสาธารณสุขนี่กรุงเทพอันดับหนึ่งครับ กรุงเทพอันดับหนึ่งครับ หมอคนหนึ่งกับ ประชากรที่มาตรวจนี่นะครับกรุงเทพเนี่ยอัตรานิดเดียวครับท่านไปดูจังหวัดต่างจังหวัดที่ครับหมอหนึ่งคนต่อประชากร1,000 กว่าคนครับ เพราะนั้นกรุงเทพได้อะไรเยอะนะครับ ได้อะไรเยอะผมอิจฉาไม่อิจฉาครับแต่เป็นหลัก ที่การพัฒนาประเทศที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวกมาที่อปทงบประมาณของอปทตอนนี้ไม่ควรที่จะเป็นงบ อุดหนุนเฉพาะกิจ ใส่เป็นงบอุดหนุนทั่วไปเลยครับอบตหัวโทนบ้านผมนี่นะท่านรู้ไหม อบตนายกไพรัตน์เลิศพันธ์นี่นะครับอยากได้รถดับเพลิงเนี่ยกรมการส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเก่าๆนี่เขา เสนอไปให้ใครอยากขอรับถึงมารับนี่มันน่าสงสารครับ ทั้งที่ท้องถิ่นน่ะคือตัวทำเงิน ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ท่านต้องเอางบทั่วไปให้เขาไม่ใช่งบเฉพาะกิจมาใครรู้จักอธิบดีใครรู้จักรัฐมนตรีก็วิ่งมาเอา แล้วมีอบทนายกที่ไม่เก่งเขาจะวิ่งยังไงครับ เป็นหลักการบริหารงบประมาณที่ต้องปรับปรุงผมไม่ว่านะครับผมไม่ถนัดที่จะด่าใครเลิกด่าไปแล้วครับแต่ขออนุญาตชี้แจง ติงๆนี่เรื่องหนึ่ง แล้วก็ฐานภาษีของอปทท่านต้องเปิดให้กว้างๆอย่าเก็บแล้วก็ให้เขาแค่ 5% ให้เขา 70-30 เลย แล้วดูสิครับว่าประเทศจะดีขึ้นไหม ผมยังมั่นใจว่าหลักคิดนี่ถูกนะครับผมขออนุญาตที่จะพูดผมอีก1 นาทีกว่าๆขออนุญาตพูดเรื่องลดความเหลื่อมล้ำสักนิดหนึ่งครับ ความเหลื่อมล้ำนี่รวมทุกชนิด ความเป็นอยู่ก็ดีอะไรก็ดีความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง ผมนี่ตั้งกระทู้เรื่องผมวกเข้ามานิดหนึ่งท่านประธานด้วยความเคารพศาลแขวงสุวรรณภูมิเนี่ย ศาลจังหวัดสุวรรณภูมิท่านรองวิษณุผมสายตาแว่นผมไม่ค่อยดีครับไม่มีสตังค์เปลี่ยนมองไม่เห็นไหมท่านอาจารย์วิษณุอยู่ไหม ผมบอกให้ตั้งศาลแขวงสุวรรณภูมิ ยังจะเอาไปไว้ในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดอีกผมมีสิทธิ์ที่จะถามเพื่อให้บ้านผมเนี่ยให้ความเจริญเขาไม่ต้องวิ่งเข้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ ศาลยุติธรรมผมดูงบประมาณแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับถามกรรมการศาลบริหารศาลยุติธรรมแล้ว เงินก็มีทำไมไม่ทำให้เรียบร้อย ผมพูดดังๆนะครับสสในร้อยเอ็ด8 คนมีผมคนเดียวที่ทำเรื่องนี้ หาพรรคก็ยังไม่มี เมื่อไรจะได้อยู่ภูมิใจไทยก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้บอกกันตรงๆครับท่านต้องดูแลเรื่องนี้ลดความเหลื่อมล้ำเรื่องต่อไปครับ เรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตจังหวัดในภูมิภาคเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวต้องดูนะครับกระทู้ถามเรื่องการพัฒนาบ่อพันขันก็จัดการให้หน่อยท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวครม.ก็ดูหน่อยเพราะถ้า ต่างจังหวัดเจริญไม่ใช่เฉพาะผมนะครับถ้า เชียงใหม่เจริญสุราษฎร์ ที่ไหนเจริญประเทศเจริญนะครับ สุดท้าย จริงๆนะครับก็อยากจะบอกว่าบ้านนอก ถ้าทุกอย่างมันไปเขาเจริญท่านลดต้นทุนการผลิต ให้เขาหน่อยเรื่องแรก กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่หาตลาดให้เรื่องสินค้าเกษตรข้าวขยันเลยครับ มันก็ไม่น่ายากนะ barter trade สมัยก่อนนายกที่เขาบอกว่าอยู่ที่นู่นที่นี่เขาก็ทำแล้วก็ทำเป็นนี่ครับ เราก็เก่งได้รัฐมนตรีผมเชื่อว่าครม.ชุดนี้มีคนเก่ง นี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องสองครับเรื่องปุ๋ยครับ ผมไม่มีคิวจะหารือเพราะผมกว่าจะได้คิวหารือจากพรรคภูมิใจไทยนี่ต้องเวลาหลุดโค้งมาผมจึงจะเก็บได้ ผมพูดเรื่องปุ๋ยนะครับในวาระนี้ ปุ๋ยก็ราคาสูงท่านก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ดิครับอันอินทรีย์ ปุ๋ยสุวรรณภูมินี่ ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่พันกว่าแล้วปุ๋ยยูเรีย ต้นทุนการผลิตพวกนี้แถมอีกสักนิดนึงครับเรื่องไฟฟ้าเกษตร โครงการไฟฟ้าเกษตรเนี่ยที่ท่านสนับสนุนอยู่นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่รายหนึ่ง 80,000 บาทเนี่ย ก็ควรจะที่สนับสนุนให้เขาให้มันได้ทั่วถึง ทุกวันนี้ไฟฟ้าภูมิภาคนี่ไม่เสถียรครับเดี๋ยวดับเครื่องไฟฟ้าแถวสุวรรณภูมิแถวร้อยเอ็ดนี่ดับแล้วเครื่องไฟฟ้าเสียหมดแล้วครับ งบประมาณพวกนี้เป็น infrastructure เป็นโครงการพื้นฐานที่รัฐบาลควรใส่แล้วผมเชื่อนะครับว่าถ้ารัฐบาลนายกประยุทธ์เนี่ยในเวลาที่เหลืออยู่ก่อนครบสมัยเนี่ยนะครับก่อนครบ4 ปีเนี่ยถ้าทำเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมว่าเขาให้โอกาส เพราะว่าในภาวะที่มันวิกฤตหลายๆอย่างท่านยังทำได้นี้ แล้วผมก็เชื่อว่า ถ้าท่านทำดีครับผมเชื่อว่าท่านยังไปได้ คือไม่ต้องมากดผมนะครับถ้าใครฟังการอภิปรายอยู่ผมมองประเทศไม่ใช่มองประยุทธ์ ผมมองประเทศผมมองพี่น้องผม ผมไม่ มองว่าการที่เราจะไม่ผ่านงบประมาณเนี่ยจะเป็นประโยชน์กว่าการผ่านงบประมาณ แม้ว่าจะเป็นสิทธิในเอกสิทธิ์ของสสก็ตาม ท้ายที่สุดจึงอยากจะเรียนว่าประชาชนเนี่ยนะครับ อยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนนี่เขามีสิทธิ์ในงบประมาณ งบประมาณสสก็คืออนุมัติงบเพื่อให้รัฐบาลไปใช้เพื่อให้การไปใช้ ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะครับว่างบประมาณนี่คือภาษีท่าน ไม่ว่าบัตรอะไรที่เขาให้ไปรัฐบาลให้ไปบัตรพลังประชารัฐท่านต้องใช้ด้วยความ สำนึกว่านั่นคือภาษีท่าน รัฐบาลกู้มารัฐบาลก็ต้องไปหาเงินมาคืนเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตสำนึก ร่วมกันแบบนี้แหละครับ ประเทศไทยยังไปได้ประเทศไทยไม่ใช่ขอทาน แล้ววันนี้ไม่ใช่ฉลองวันเกิดครับประเทศไทยยังมีศักยภาพ แล้วก็ประเทศไทยยังไปได้อีกไกล คนไทยเก่งครับเพราะนั้นก็กราบเรียนท่านประธานว่าขออนุญาตที่จะท้วงติงงบประมาณในวาระหนึ่งรวมๆครับขอบคุณครับ
ครับอีก3ท่านต่อไปนะครับท่านสุภาพรคงวุฒิปัญญา